สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Raisara Take Review นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม It Takes Two Part ที่ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะเก้าไม่เก้าก็สิบนะฮะ น่าจะ part ที่สิบอ่า part part ที่สิบนะฮะ โอเค ตอนนี้แล้วก็หลังจาก part ที่แล้วที่เราปราบเจ้าช้างไปนะ ไม่ได้ปราบเรียกว่าฆ่า ฆ่าเลยดีกว่าแบบโอ้โห สงสารมากนะ ก็แบบหดหู่
ทำร้ายน้อง
เออใช่หดหู่มากนะครับผมโอเคแล้วก็แต่อย่างว่าแล้วต่อเมื่อจะหดหู่ไงเกมก็ต้องดำเนินต่อนะฮะแล้วก็ลุยกันต่อเลยดีกว่า อยู่กับพี่เจคนเดิมนะครับ ซึ่งก็คือตอนนี้เราได้พลังอย่างผมได้ teleport to โคนี่นะครับ ก็คือไม่รู้ว่า teleport อะไรยังไม่รู้ยังใช้ไม่เป็นนะ แล้วก็พี่เจจะได้พลังเลยนะย้อนเวลาปะใช่ไหม
เป็นคนมีเวลา
เดเคนี่ไงดู ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
อ้าว ต้องกดค้างว่ะ
โอ้ teleport
แล้วแชมป์ก็ต้องไป
อ๋อ
อ๋อ ของแชมป์มันจะเป็นการทิ้งร่างเงาอ่ะ แล้วก็แบบว่า แล้วก็กดวาร์ปอีกทีมันจะกลับตรงร่างที่เราเป็นเงาอ่ะ
อ๋อเออ
แล้วกูอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วกูอ่ะ
แล้วพี่มายังไงอะ
อ๋อ อ๋อแชมป์ต้องรอพี่นึกว่านึกว่ามันต้องกดค้างไว้เพื่อรอประตู
อ๋อ
นี่ไงพี่ก็ย้อนไงล่ะ
แล้วพี่มาไงอะ
เนี่ยมันต้องปล่อยค้างแล้วมันจะมีแบบ delay ในการถล่ม เนี่ย
อ๋อ ผมยังไม่เห็นพลังตัวเองเลยว่าใช้ยังไง รู้แค่ว่า อ๋อ
อืม
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ
อ๋อแชมป์ไปทิ้งร่างเงาตรงหน้าประตูอ่ะ
โอเค
อ่าฮะ แล้วก็ ดึงคันโยกแล้วก็ชวบแล้วก็พุ่งมาตรงนู้นชวบ เออแล้วพุ่ง เออ
แล้วพี่อ่ะ
ไม่รู้
อ๋อนี่ไง
นี่ไง นี่อะไรอะ ย้อนกลับเชือก
ผมต้องไปทางนี้แน่เลยวะ
อ๋อ ไม่อันนั้นพี่ว่าน่าจะเป็นของพี่นะ
อันนี้เหรอ
อืมหึไม่รู้อะลองดูก่อน
อ่ะลองดูก่อนได้ ตอนนี้เริ่มเกมเริ่มใช้หัวเยอะขึ้นแล้วเนี่ย เออพี่ลองไอ้นี่มาดิลอง warp นั้นไปให้ผมหน่อย อ่าแล้วผมก็ เออ นี่ไงเล่า
อื ม
I must say, that looks pretty impressive.
Yeah, whoever designed this knew what they were
เฮ้ย
เข้า
doing.
พี่ต้องย้อนเวลาปะอย่างนั้นนะ
โอ้
แล้วก็
อืม
ให้ผมไป
แป๊บหนึ่งนะ ไม่ถ้าไปมันก็ต้องร่วงลงข้างล่างปะ เออแล้วก็กลับมาก่อนไหม
กลับมาอ๋อ
ไม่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 ทิ้งกระโดดกระโดดกระโดดได้ปะกระโดดทิ้งร่างเงาได้ปะ
อ๋อ
เออ
โอเคแล้วก็
แล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวพอนกมันตกลงมาปุ๊บแจมก็น่าจะอยู่ข้างบนนกปะ อ่าแล้วก็วับ นี่ไงแล้วเดี๋ยวพี่ก็ดีดขึ้นมาอีกรอบนึง
อ๋อแล้วก็ เยเค
จีเนียส
จีเนียสฟอร์ม
ว่าไงต่อ
แล้วผมก็มากดปุ่มตรงนี้ เนี่ยประตูเปิด
อ๋อเนี่ยประตูเปิดแล้วไปไงวะ
พี่ต้องไปอย่างนั้นปะหรือผมต้องไปด้วยเนี่ยผมน่าจะต้องไปด้วย
ต้องไปด้วยกันดิ อ๋อนี่ไงมันน่าจะมีอะไรให้ลงไปข้างล่างป่าวะ ไม่รู้กดไว้ก่อน แล้วหัวใจทำไงอ่ะ
นี่ไงหยุดก่อนนะ
Oh, that owl looks
นี่ไงแล้วผมก็เออ
อ๋อโหนปกโหนปกติก็ได้
crush.
อู้
อ๋อ
มันมีนกอ่ะพี่ลองย้อนเวลาตรงเสานี้หน่อยได้ปะมันเพิ่งทุบนกแตกไปอ่ะ แล้วไงวะ
แชมต้องช่วยดูอ่ะพี่ดู มันหามุมกล้องไม่ได้
อืม
ข้างล่างคืออะไร
อ๋อ ลองลองปล่อยทุบไปดิพี่ นี่ไง
อ๋อดี
แล้วพี่ย้อนเวลานี้
แล้วก็ย้อนอีกทีเอาขึ้น
แล้วผมก็มาโฮไว้ตรงนี้
ทิ้งร่างเงาอ่าแล้วก็ปล่อยลงแล้วก็วาร์ป
อ่า แล้ว อ่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อวับเลยใช่ไหม
มึงวาร์ปเลยวาร์ปเลย เอออ่าพี่ก็ดีดขึ้นอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งอ่ะ อ๋อต้องดีดตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้องพี่ต้อง
ดีดผิดอัน
เออใช่ต้องปล่อยนก แล้วทีนี้ผมก็จะมาทางนี้แล้วมาอ๋อมากดอีนกนี่
เอามากดให้มันไอ้นี่เดินไป
โอเค
There we go.
แล้ว ไม่มีทำอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ๋อไม่มีอะไร
ไปไปไปพี่ผมก็
โอนมาเลย โอ้โห
สไลด์อีกแล้วเหรอมีทุกด่านเลยเนี่ย อุ้ย
อุ้ยอะไรล่ะ
ตกใจอะดิอยู่ดีมีให้กระโดดสไลด์แป๊บเดียวเองอะ เฮ้ยอ๋อตก อันนี้ตกใจจริงอันนี้ตกใจจริงอยู่ดีเปิดประตูมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ
โลก โลกอะไร งั้นน่าจะเอาไอ้นี้ออกป่ะ
เกี่ยวอะไรกับตรงนี้
นี่ไง อ๋อมันมีสามอันใช่ไหมเพราะว่าพี่น่าจะยุ่งไม่ได้แชมป์ก็ต้องทิ้งร่างเงาไว้อันหนึ่งปะ
ผมพี่น่าจะต้องมาอันนี้เลย เดี๋ยวผมไปตรงนู้นสองอัน
เหมือนกันแหละ
ลองดูลองดู
ทิ้งร่างเงา อ๋อนั่งโอ้โหร่างเงามันนับว่าเหยียบด้วยเหรอวะ
ไม่นับไม่นับพี่ ต้องถ้า warp ไปเลย นี่ไง
เนี่ย
ต้อง warp ไปเลย
Oh! Cody, look at this one in the center!
พี่น่าจะต้องใช้ย้อนเวลา ไอ้ แล้วผมมากดตรงนี้ โอ้กระตุก โห
อีชี่ว่ะ
เราว่าเราไปเป็นไอ้นี่กันดีกว่าวะพี่ เราไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีกว่าวะเราเก่งมากเลย
เขาไม่ให้เป็นเลยไม่มีวุฒิ
<laughs> นักฟิสิกส์เคมีชีวะ
เชี่ย
อย่างเท่เลยอ่ะ ไม่ต้องทำแล้วไอทีเย็ดเหม็ม
Oh, wow.
โอ้ยจะสวยเนี่ย
Cool.
So pretty.
โคตรเท่
But where are the wooden figures?
What? Did we lose them already?
แต่แอบหลอนนะ
Now what?
I don't know.
หรอ
ฉัน ไม่รู้
That book say anything about what we do if we lose track of those guys?
No, he was just blabbing on and on about time.
Oh, yeah.
Hey, and you agreed with him.
Well, it's true. You're never at home.
Cody, do you really think I'm choosing to be away from home?
I don't know.
เนี่ยมัน กำลัง คุยเรื่อง
That's just what it's been like for a long time.
ทางเลือก
อืม
ไม่มีทาง เลือกในการกลับบ้านอยู่แล้วนี่
But it's not my choice.
What do you mean?
If I lost my job, we'd lose everything.
เราจะเสียทุกอย่าง เสียงานเสียทุกอย่าง
Okay.
เป็นครอบครัวบ้างานครอบครัวหนึ่ง แน่เลย ไม่ค่อยกลับบ้าน
When you're never around,
อืม
จนมีปัญหากัน
we lose us.
พวกเราจะเสียมันทั้งคู่
Hey, look. There they are.
Oh,
ก็คือพูดง่ายก็ประมาณว่า
let's follow them.
กลับบ้าน มันให้เราตามไป แต่ว่าก็ประมาณว่าถ้ากลับบ้านก็จะ นั่นแหละนะ แล้วไปไปทาง
อืม
แล้วพี่ไปดึงอันนั้น แล้วผมต้องกด สองอัน
เออ
Gotta keep following those dolls.
ไม่ต้องใช้ร่างปลอมก็ได้นะ
ใช่ ขอ ซนหน่อยดิอยากรู้ทำอะไรได้
อุ๊ยเออเนี่ย ไม่ได้อ่ะ
อ๋อจริงๆจริงๆก็เหยียบขึ้นมาข้างบนก็ได้นี่หว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
อื
โอ
ม้ อื ไม่มีไฟด้วยแชมป์ดูดิ
ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยพี่น่าสงสัยว่ะ
อืม มีก้อนเมฆ
นี่ไงอะไรละครัง
ไฟ
เพื่อ
มีก้อนเมฆมีไฟ
เพื่อ อันนี้คือมันเหมือนโลกเปิดเอ้ยนี่ของเล่นของเล่น
อ๋อ อ๋อกูอยู่ไหนอ๋อ
ของเล่นพี่
Like a start line. You want a race, Cody?
อัน อยู่ไหนวะโหไกลจังวะ
นี่
Hey, May, come here.
ทำอะไรอะ
เฮ้ยเม่คำเฮีย
ทำอะไรอะ
Uh, why are there bombs strapped to me? I thought this was just a race.
ไม่รู้
บอมรัน
I guess it's gonna be an explosive one.
Oh, man.
อ๋อ
Run and you won't explode, May!
Stay on track, Cody.
วิ่งแข่งกันเหรอ
ไม่แล้วมันพุ่งไงอ่ะ
สี่เหลี่ยมไหมพี่
วิ่งแข่งเฉยๆอะเห รอ
I will win this!
ใช่ พี่น่าจะเป็นงั้นอะ
I will not explode!
มันคือการวิ่งแข่งเฉยๆเหรอ
อ้าวเยเวละ ไม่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 
อืม
Don't explode on me. Don't explode on me. That's it.
ไปทางไหนวะ
ไปไงวะ <chuckles> งง
คืออะไรไปละ
แชมป์เลยอ่ะ
เอ้าเหรอ
Easy.
<chuckles>
ตายแล้วระเบิด ไม
อย่า
่
คุณระเบิดอลังการขนาดนั้นเลยเหรอ
Yay! An explosive victory.
นั่นน่ะสิ
แชมป์หลงทางอะ
เหมือนเล่นมินไอขับเลยนะพูดถึงก็ไม่อยู่เองเออไปไหนต่อดีวะ
เคลียร์ปริศนาดีกว่า
Oh, the house is on fire! Well, wooded fire.
เอ อ
The dolls need our help.
The door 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 นี่เปล่า
อืม แชมป์โยกดิ
นี่เหรอ ไม่ใช่
เดี๋ยวนะมีก้อนเมฆมีไฟเหรอ อืมพี่ฝนอะไรอ๋อนี่เหรออ๋อฝนตกดับไฟ
อ๋อ โอเคโอเค โหจีเนียส โอเค
เย
Success once again!
้
There they go.
I wonder where they're going.
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย
ตามตามตามวู้ฮู้
จอดจอดต่อคิวต่อ
ทำไมมันได้อันเดียวมันได้ฝั่งเดียวอ่ะ
คิวต่อคิว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย เอ้าอ๋อมีดิ
อืม
อ๋อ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  เออ
อ๋อโอเคเหยียบเหยียบพร้อมกันแล้วพี่ต้องไปล็อก
อ่ะ โอเค
ใช่ไหม
ใช่ปะลองดูพี่
โอ้มันไม่ถึกมันไกลจังวะ งั้นพี่พี่ขออยู่ฝั่งนี้
อ่าได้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 
อ่าโอเคฝั่งนี้ใกล้กว่า โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
โอเคโอเค เราพร้อมกันนะ
เอา
หนึ่งสองสาม ไปไหม
Look at this.
ปะ
Keep
อ้าวตกน้ำไม่ได้ด้วยเหรอ
That handsome wooden guy go.
แล้วน้ำมันเป็น พลาสติกอย่างเงี้ยนะ
He is quite handsome, actually.
<laughs>
อะไรวะเนี่ย อะไรอะ
อะไรวะนะ
โดนต้นไม้ทับอะ อันนี้ต้องมีอะไรแน่เลย โอเคผมว่าตรงนี้น่าจะต้องมีอะไรอย่างเอ้ยอะไรอะ
Now, to just open this gate.
หมู
Should be a breeze.
หมู เพื่อเพื่ออะไร
ก็แหละ ให้อาหาร
Lunchtime!
โอ้
แล้วก็ไป
อุ้ยตัวใหญ่ขึ้น
อุ้ย
เฮ้ยส่งหมูก่อนดิแป๊บนึงนะพี่
แล้วก็ส่งไปขาย
ลงเชือดหมูไงล่ะ รอแป๊บนะพี่อย่าเพิ่งนะขอลองเล่นเลยก่อน
Oh, where does this go?
สนุกแล้วแล้วม้านี่ส่งไปไหนต่อ ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างวะ ไม่ได้ไม่ทำอะไรซับซ้อนงี้หรอ
นี่มันนั่งเรือเล่นมั้ง
มาส่งหมูตรงนี้
นี่ไงแล้วก็เป็นอาหารเนี่ยไส้กรอกหมูโรงเชือด
แล้วมันมีตัวจ้ำอะไรตรงนั้นด้วย
จำอะไรวะ เกมเขาน่าจะทำมาขายฉากปะ
นั่นสินี่ไงจ้ำตรงนั้นนี่ไงอ๋อเพื่ออะไร
ก็ขายฉากไง
ไม่มีอะไรเลย
ใช่
อะไรเนี่ย อุ้ย
มาเปิดไฟได้เลย <laughs> เนี่ยเกมขายฉาก มาอันนึงมา
มันมีไออีเวนต์อีกอันหนึ่งอะ
อีเวนต์อะไรวะ
เกมอะหมดจังวะ เออช่างเถอะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาย้อนหลัง
มีด้วยเหรอ
ใช่พี่ ต้องตั้งให้เป็นเที่ยงคืนเปล่า
ตั้งตาม ข้างบนมั้ง
ตั้งตามข้างบน
ใช่
อ๋อ
เพราะมุมกล้องมันชี้ไปทางนั้นเลย
น่ากลัวเนี่ย ดูดิ
เรียบร้อยโดนขังตาย
Where'd they go? Now how are we gonna follow them?
Cody, stop whining. Let's find another way.
มีทางอื่นได้ไปด้วย โอเคไม่บ่นก็ได้
หนัง เอ้า ไม่มีอะไร อู้
เครื่อง วี แปด เครื่อง วี แปด เอ่อ ตรงนี้จุ๊บ
อะไรวะ
ไม่มีอะไร
ส้นนะเราอะส้นนะ
ไป
<laughs> ถ้าท่าตีก็น่ารักดี
<laughs> แล้วดูผมอีก
เด็ด
Wow, that clock tower is huge.
Is that where we're going?
อ๋อนาฬิกา
Exactly!
มาอีกแล้ว
But to get inside, you need to unravel the secrets of the smaller towers.
มีนกด้านหลังด้วย
Uno, dos. You see?
อะไรวะ
อืม
Here's a thought. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away?
Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible.
Don't stress me. Time is an illusion. There's only now. Yeah. Can't you feel it? There's nothing else than now. Everything happens now, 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 now. Can you feel it?
คนน่า รำคาญ
Oh, yeah, I can feel it.
อืม
You are very annoying. Right now.
ไล่
Hey, Book!
<laughs>
What's that strange sphere over there?
Yeah, that, my friends, you have to figure out yourself. Woo!
เอ้า
We are not important.
Hey, Cody, I've got an idea. Maybe we can use those birds.
คิด อะไรออกแล้ว
ขี่นกแน่เลย
ขี่นก
Okay.
โอเค แล้วแล้วตัวพี่ก็โอเคด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกว่าตัวตัวฝั่งชายจะเริ่มแบบเออออย่างเดียวแล้วไม่ไม่เถียง
เออ ใช่ใช่ไฟ
เอไฟ
โอคือลง
Whoa, they can fly!
ว้าว
Of course they can!
เอ
They're birds!
ไฟอัพแดช
Yeah, but they're made of metal.
ไฟดาว
So are airplanes, Cody!
Okay, smarty pants, but these aren't machines.
เฮ้ย
They're flying bird machines!
ต้องไปคนละฝั่งปะ
น่าจะใช่นะ
มันบินแปลกๆวะ ไม่ควบคุมไม่เหมือนเกมไอ้นี่หน่อยวะ
I think I see a landing spot on that tower!
เดี๋ยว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 
Look at that tower!
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนวะ
We might be able to land on it.
อืมใช่ใช่
ไปฝั่งเดี๋ยวผมไปฝั่งพี่แล้วกัน
ลงอ่ะอ๋อนี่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 ตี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 
ลงไงวะเนี่ย
ตีตี
โอ้ย
ตีตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตีจะเมื่อยแล้วตีจะเมื่อยแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะเมื่อยแล้ว
อันนี้เจ็บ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 
ต้องทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ไซเควกเหรอ
น่าต้องปลดทั้งสองอันเหรอ
Ugh.
ว้าว
Creepy cavern. Let's get out of here ASAP.
มีรอยอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
Wait, we have to solve the puzzles first.
ไฟเหรอ
You sound so enthusiastic.
น่าจะเป็นโคมไฟ
Well, yeah, those symbols look so intriguing. I wonder what they are.
อะไรอ่ะ
อืม
Looks like we can slam these in.
หึ
แล้วมันมันขึ้น
ขึ้นให้กระโดดทับอ่ะ
อ๋อโอเค
เราต้องไปหา puzzle ก่อนเปล่า
อืมใช่
อ่ะไปว่าไม่น่าใช่นะทุกอ๋อ
อะไรวะ
แป๊บนึงนะ
ว้า
ใจร้อนอะ
นึกว่ามันไปได้อะ ว่าไงอ่ะ
แล้วก็ พี่เออ แล้วมันทำไมประตูมันปิดเงี้ย อ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอเครู้แล้วรู้แล้ว
ทำไมมึงเอาอ๋อ
แล้วก็ นี่ไง แล้วพี่มาไง ชิบหายแล้ว
สู้ๆนะ
ชิบหายแล้วไง
หาทางก่อน
นาฬิกเอ้ยนี่ไงพี่
หืม
กดเอ่อน่าจะกดไล่เวลา พี่พี่กลับไปกดไอ้นี่ให้หน่อย กลับไปกดไอ้เอา ไอ้นี่ก่อนอะไรวะแมลงอ่ะน่าจะผึ้งมั้ง กดผึ้งก่อนเออผึ้งก่อนนั่นแหละ
ป้าบ
ผึ้งเสร็จปุ๊บแล้วก็ตามด้วยนก
แล้วก็นก ป้าบ
แล้วก็ตามด้วยแมว
แมวหรือหมาวะ
แมวแมว แล้วก็ตามด้วยหมา
อ่า
แล้วก็ดวงอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่พระจันทร์ก่อนดวงอาทิตย์
เหี้ย
What the fuck อ๋อโอเคน่าจะต้องไล่เวลาเอาใหม่พี่เอาผึ้งก่อน
อืม พึ่ง
อืมผึ้ง
ป้าบ
ผึ้งปุ๊บตามด้วยนก
ป้าบ
นกเสร็จเอ่อนกเสร็จแมว
แมว ป้าบ
แมวเสร็จไอ้พระจันทร์
ป้าบ
หมา
แล้วก็ดวงอาทิตย์
แล้วก็ดวงอาทิตย์ โอเคต้องไล่เวลา
อุ้ย จำเริ่มฉลาด
เอเคผมแบบ professional แล้วว่ะรู้สึกว่าตัวเอง ไอ คิว ขึ้นไปสองร้อย up
เปิดการเรียนรู้แต่รู้นะเราเนี่ย
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วให้เห่าได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, fancy seeing you again.
Well, I thought I'd make time.
ไปไปปั่นปั่นปั่นอุ้ย
ปะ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 
ปับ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  มันมันดีนะเวลามันไม่ได้วางมั่วๆอุ้ย
เฮ้ย หิ่งห้อย
คอปคอปเตอร์หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้ด้วยวะอุ้ยระเบิด
May,
เสียง อะไรวะ
I don't like those weird lights.
เออนั่นเสียงโอ้โห
They look dangerous.
เสียงเหมือนลม
Yeah, exactly.
ใครเอาปากบ้วนลมอ่ะ
ผมว่าไม่ได้ใช่ลมผมว่าน่าจะต้องตัวอะไรสักอย่าง
I think we can use them to take that out.
อ๋อนี่ไง
Okay.
แล้วเราก็ต้องไปหยุดอีกอันนึง ใช่ปะ
เอ๊ะมีดำมีเลือดด้วยเหรอ
เออคืออะไรวะ
อ่าไม่ได้จะลง
ไหนลงดิ ลงอ๋อลงไม่ได้เอาไปตรงนั้นก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอะไร
Let's see what you can do.
อ๋อ แล้วก็ยิงเก็บเก็บลูกไฟมายิงพี่
อ๋อ
Got one! Oh, it's about to get messy. Fire in the hole!
เออ
ว้าว
ไปอีกอันหนึ่ง
ยังกับบาเรียแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย
ใช่ feeling นั้นเลยอ่ะ
แล้วนี่มันก็ feel เหมือนฮอกวอตส์อะ
โอ้ย
เขาก็ให้บอกอยู่ว่ามันเป็นบาเรีย ไม่เคยดูเหรอภาคเจ็ดอะที่ไอ้พวกไอ้กีกี้มันเดินเหยียบบาเรียแล้วมันตัวสลาย
เอา ตัวสลายอย่างนี้เลยพี่
เออ
วันนี้กูอยู่ฮอกวอตส์แล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 หัวทิ่ม อ่ะไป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 ตุ๊ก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  มาละนะ อะไรอ่ะ <laughs> ว่ามันต้องแปลกเอ้ย อ๋อ ต้องดูเวลาต้องดูเวลาอ่ะเหยียบตามเวลาเหยียบตามเวลา
เหยียบตามสี ไป
ยัง
ไป ไป
นี่ไงเรา เนี่ยเนี่ยเราอะ <laughs> ทำอะไรให้ยุ่งยาก
มารับหน่อย มารับหน่อย
ผมต้องกลับไปรับจริงๆเหรอ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไป
เออก็แค่นั้นแหละ โอ้ยอันนี้ต้องเร็วนะสีแดงอะ อะไรวะอ่ะเดี๋ยวผมลองไปทางนั้นก่อน
อ๋อเหยียบ เดี๋ยวนะ เหยียบให้เป็นสีเขียวเหรอ
เอออ๋อนะ
เพราะว่าสีเขียวมันไม่ติดใช่ไหม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว สีสี
เข้าใจ แล้ว
สีเขียวพอสีสีน้ำเงินเสร็จเนี่ยพี่ไปไปเนี่ยพี่วิ่งตามได้เลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวผม
แชมป์ทิ้งร่างปลอมได้ไหม
อ่ะพี่ อ่ะได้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 เดี๋ยว
ลองทิ้งดิลองทิ้งดิ
เดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวทิ้งไว้อันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้อันนี้เพราะเดี๋ยวมันต้องมาเปลี่ยนอันนี้เป็นสีน้ำเงินเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งเข้าไล่งงปะ
อ่าฮะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อน อ่ะพี่ก็เริ่มวิ่งตามเลย อ่าแล้วก็
เฮ้ย
สุดยอด
เอ้ย เฮ้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็น
จะไปแล้วอ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็รอเหยียบสีแดงแล้วผมจะวาร์ปไปให้
เฮ้ย
อ่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอาได้ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ได้ไปได้ครับได้ครับ
เออ
มากดปุ่มให้ผม
อะไร
กดปุ่มนั้นให้ผม
อะไร
There we go.
เนี่ยปุ่มเนี่ย
อ๋อด่ากูบ้าง
เอาแล้วไง เออเออ สีเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อืม
เลือกเป็นสีน้ำเงินก่อน สีแดงสีแดง เตรียมนะเตรียมนะ สีแดงสีแดงทำไมไม่ย้อนไปฝั่งนู้นนะพี่
หืม
มันไม่ย้อนกลับให้มันเข็มกลับว่ะ
ใช่มันเข็มกลับไง ไม่ว่าไง
ไม่ใช่พอพี่เนี่ยสีน้ำเงินใช่ป่ะพี่พี่ทำให้มันกลับได้ไหมไม่ต้องให้แบบไปสีเขียวอะ
รถ
อ่า เออรอแป๊บนึงอ่ะเตรียมนะ แค่นั้นแหละ
<laughs>
ไปเข็มหน้าแล้วจะข้ามยังไงเนาะ เจ็บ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 เหมือนรอบนี้เหมือนผมมาโดนพี่แกล้งไงรู้ยัง
แกล้งอะไรวะ
อ่ะเหมือนเดิมใช่ไหม
คิดไม่ดีเรา คอปเตอร์ไม่พอย
คอปเตอร์หน่อไม้พลอย บินลง
มันต้องหน่อไม้วะ
บินลงเป็นบินขึ้นบินขึ้นเป็นบินลงยาฮู
อะไรวะนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันเคยดูภาคอะไรไม่รู้
นกหาย
อยู่ด้านหลัง โอ้ยตายแล้ว
อืม เฮ้ยอย่าชนดิ
ไม่ได้ชนเลย
เอากูโยนมั่ว อะไรวะ
ไม่เล็งก่อนอะ
ก็เมื่อกี้เล็งนึกว่ามันจะอินเป้าให้อ่ะ เย
โอเค้แล้วเราก็ไป
ปาเรียแตกแล้ว
ไปเลยหมูเฮา
Look! That weird bubble is gone!
แล้วก็ ยังไงต่อเนี่ย น่าจะต้องเออเออ อะไรกับไอ้นี่แน่เลยวะ แล้วพี่เอานกมาใหม่อ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาก่อน ผมว่าอาจจะต้องใช้นกว่ะ ใช่ปะ ตัว
อะไรวะ
ตัวแตกเลยเฮ้ย
ไม่พี่เอาขึ้นไง <laughs> นี่ไง
อ๋อโอ้โห
อะไรอ่ะ แค่นี้เอง
แล้วแล้วผมบินเอานกไปชนทำไมวะน่ะ
จะลุงเหรอ
ตัวแตกเลยเฮ้ย
น่าทำไง
เออ
อืม
เดี๋ยวนะ มันติดตรงประตู เออดันดันขึ้นสุดเลยได้ปะ สุดได้แค่นี้เหรอพี่ ใช้นกปะ
น่าจะใช้นกไปดูลาดราวอะ
ผมว่า
ข้างบนน่าจะมีอะไรสักอย่าง
นาฬิกา นาฬิกามันมีสองอันอะ พี่ปรับนาฬิกาได้ปะตรงนั้นอะ
นะ พี่กำลังงงอยู่ว่าไอ้ตรงข้างๆนี้มีไว้ทำไม กดอะไรลงวะลืม
กดโอ กดโอ อ๋อกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปปะ
เลื่อนไงไอ้ทิศ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออ เราไม่ต้องเลื่อนไปทางไหนอะ
ไม่ต้องมีมึงด้วยดิอีกฝั่งหนึ่งอะ
โอเคโอเคโอเค
เมื่อยอันเนี้ย
ใจเย็นดิ
โอ้ยบังคับนกก็บังคับไม่ค่อยเก่ง <laughs> ขยันเล่นอีก
ใช่
เออก็เดี๋ยวมันก็เต็มเนี่ยเออ
อ๋อ แล้วผมขึ้นไปดูนาฬิกาด้านบนทำไมวะ
ลุงครับ
เรียบร้อย
I don't like that sound. Do we really have to follow them?
<laughs> ไม่ชอบเสียงข้างในเลย
Yes, we'll never get out of here.
Fine. Ladies first.
Oh.
เฮ้ย
เลยที่เปิด
ช่างเป็นแฟนที่แสนดีเรียบร้อย